สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทันช็อปทันใช้วันนี้นะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาผิวหน้าดูเกินกว่าวัยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้มีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพผิวให้ดูกลับมาสวยสดใสเหมือนเดิม อยู่กับคุณเนสหทัยรัตน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
พี่เนสสวยๆอย่างนี้เคยมีปัญหาแบบนี้ด้วยเหรอคะ
โอ้โห ไม่อยากจะพูดเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเคยพังหนัก แต่ของเนทเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยช่วงนั้นคือดูแก่ดูแย่มาก
ค่ะ
แล้วเราด้วยความที่เนทเป็นคนที่มีริ้วรอยคุณผู้ชม ไม่ใช่ริ้วรอยจุดเดียวนะ แต่มันเป็นริ้วรอยทั่วกรอบหน้า เป็นยังไง ทั้งหน้าผากเอยตีนกาเอยร่องน้ำลึกเอยหรือว่าจะเป็นใต้ตาคือคล้ำไปหมด อย่างร่องน้ำลึกเนี่ยเชื่อไหมขนาดเอาเหรียญบาทเนี่ยไปวางได้เลยนะ
ฮะ
คือมันลึกขนาดนั้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วช่วงนั้นเห็นไหมในรูป
โอ้
มีความรู้สึกคือจับหน้าไปเนี่ยมันทั้งหยาบกร้านสากไปหมด แล้วที่สำคัญสังเกตหน้าเนทเนี่ยเหมือนไหม้แดดอะ่ะ
ค่ะ
มันมีความเกรียมมันมีจุดด่างดำเนี่ยเต็มทั่วหน้าเลย
อืม
และด้วยความที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเวลาไปไหนคนทัก
ค่ะ
ไม่ใช่ทักธรรมดาคุณผู้ชม คือทักเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยเนททำไมช่วงนี้ดูแก่ เราอายุไม่ถึง 40 แต่คนทักเราเหมือน 45 50 เรารู้สึกแบบเฮ้ยป้านะ มันไม่ควรมากับเรา
ใช
นะคะ
่
ซึ่งมีอยู่วันหนึ่งเนสก็ไปเจอพี่แอนซีเรียมค่ะ ที่งานแล้วพี่แอนเนี่ยด้วยความที่เราสนิทกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เชื่อไหมคุณผู้ชมดูหน้าพี่แอน กี่สิบปีทำอะไรพี่แอนไม่ได้ จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หน้าพี่แอนก็ยังเหมือนเดิมเห็นไหมคะ พี่แอนแนะนำว่าเนทแกลองใช้ตัวนี้ minus 20 ครีมรกแกะลดเลือนริ้วรอย และพี่แอนบอกกับเราว่าถ้าเนทนะ ใช้ไป
ค่ะ
7 วันเกิดแพ้หรือพัง กี่แสนพี่ก็จ่าย
โอ้โหท้า
พี่แอนพูดแบบนี้เลยแล้วเราไม่มีอะไรจะเสียคุณผู้ชม
ค่ะ
ช่วงนั้นนะคะที่เนทเอาตัว minus 20 มาลองเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าผลลัพธ์ที่เนทได้คือปลื้มมากชอบมาก ดูรูปนี้เป็นผลลัพธ์ช่วงแรกเห็นไหม
โห
มันแลดูตื้นขึ้น
ค่ะ
นะคะ มันแลดูสว่างดูอิ่มดูฟู ดูชุ่มน้ำและผิวเนี่ยมันดูสดใสขึ้นดูฉ่ำวาว สังเกตเลยว่าจุดด่างดำต่างๆ มันแลดูจางลงค่ะ ซึ่งรูปนี้อันนี้เป็นหน้าสดนะ ไม่แต่งหน้าเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
กลายเป็นว่าริ้วรอยต่างๆ ที่เราเคยเครียดและกังวลมันแลดูตื้น มันทำให้เรามั่นใจขึ้น แต่งหน้าไปไหนก็เนี่ยเห็นไหมอย่างรูปนี้คือแต่งเบาๆ
สวยเลยค่ะ
ใช่ก็เลยได้ความรู้สึกนะคะว่าผลลัพธ์ที่ได้จากตัว minus 20 เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะคะเรื่องของตัวเด่น
ค่ะ
เนทต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆ สารสกัดด้านในเนี้ยมีหนึ่งตัวที่เด่นก็คือรกแกะที่เป็นตัวดังของเกาหลีเนี่ยคือดังมากอยู่แล้ว แต่ของเรา minus 20 พิเศษกว่านั้น เป็นรกแกะที่ผสมทองคำค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเขาจะไปช่วยเรื่องของริ้วรอยจุดด่างดำอย่างนี้เลยดีกว่าเนทให้ดูเนื้อครีม
ค่ะ
สังเกตเวลาคุณทาไปเนี่ยจะมีตัวเกล็ดทองคำเห็นไหมคะ แล้วตัวนี้เนื้อครีมเขาจะเข้มข้น เทียบกับการบำรุงเหมือนมาร์ค10 แผ่นมีอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมบำรุงเหมือนมาร์ค10 แผ่นเวลาคุณทาไปที่ทั่วหน้าเห็นไหมคะ มีริ้วตรงไหนเทคนิคให้โปะโปะโปะแบบนี้เลยนะคะ ตบตบตบไป หลังจากนั้นเนี่ยริ้วรอยต่างๆ ที่คุณมีตีนกาเอยหน้าผากเอยร่องน้ำลึกเอยหรือจะเป็นทั่วหน้าขนาดไหนเนี่ยมันจะแลดูตื้นขึ้น
ค่ะ
นะคะทำแบบนี้เลย ซึ่งวันนี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกโหอย่างเนสเองก็วัยจะ 40 ถ้ามีปัญหาหนักๆ
อ่า
อยากให้ดูคุณเอชุติมาค่ะ ต้องบอกว่าพี่เอเนี่ยเป็นผู้หญิงวัยทองที่หลายคนรู้จักอยู่แล้ว ริ้วรอยหนักนะคะ เหนียงมาและพี่เอมีความหน้าหย่อนคล้อยลงเนาะซึ่งหลังจากใช้นะคะ Minus 20 ริ้วรอยและดูตื้นขึ้นค่ะ ผิวพี่เอก็แลดูกระชับขึ้นแล้วก็ดูตึงด้วยค่ะ คนนี้นะคะพี่เอิร์กพรหมพรค่ะ ก็จะมีจุดด่างดำพี่เอิร์กเนี่ยเป็นพิธีกรที่เนชั่นด้วย
ใช่
หลายคนจะเห็นหน้ากล้องแต่เบื้องหลังเห็นไหมคะ ช่วงที่พังก็หนัก
ค่ะ
หลังจากใช้ Minus 20 พี่เอิร์กเนี่ยริ้วรอยต่างๆ แลดูจางลง ปัจจุบันนะเนทไปเจอหน้าสด หน้าพี่เอิร์กใสเนทตกใจเหมือนผู้หญิงผิววัย 25 ใช่คือขนาดนั้นเลย
ดูเด็กมากค่ะ
หรือคุณป้าคนนี้อยู่ข้างบ้านเนทเอง
ค่ะ ค่ะ
คุณป้าคนนี้บอกเฮ้ยเนทแกฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย ปลายปีที่แล้วไปตากแดดที่บ้านที่ต่างจังหวัด แล้วแกมาบอกว่าหน้าเนี่ยดูเผาดูเหมือนแบบมันไหม้ไปหมดแล้วอะ
อืม ค่ะ
มันแดดเผาเยอะมาก ซึ่งพอมาบอกกับเนทเสร็จเอา Minus 20 ไปใช้เลยป้า
โอ้โห
เชื่อไหมต้นเดือนที่แล้วส่งรูปนี้มา
ค่ะ
แก เดี๋ยวนี้ฉันแบบมั่นใจแล้ว
อ่า
คือไอตัวไม่ไหม้ต่างๆเนี่ยมันแลดูจางลงแล้วก็หน้าเขาดูใสขึ้น
ค่ะ
นะคะ นี่คือผลลัพธ์จากทุกคนเลยที่ใช้แล้วก็ปลื้ม Minus 20 เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณมีปัญหาค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของริ้วรอยเอยหน้ามองหน้าคล้ำกร้านหยาบแบบเนส หรือจะเป็นนะคะ สิ่งที่คุณกังวลทุกอย่างหน้ามันหย่อนคล้อยหน้าดูโทรมอยากให้คุณลองเปิดใจกับ Minus 20 เพราะอะไร คือวันนี้
ค่ะ
คือเนสจะบอกว่าเป็นโปรโมชั่นคุ้มที่สุดเป็นโปรที่ดีที่สุดสำหรับ Minus 20 นะคะ บอกก่อนว่า 1 กระปุกราคา 2,990 แต่ปกติไม่ลดนะ วันนี้เน้นลดให้เลยเหลือ 1,990 คุณจ่ายราคานี้ราคาเดิมเลยนะคะ โทรมาที่ 1577 ทัน 55 สายแรกนะคะเนสจะลดจาก
ค่ะ
2,990 เหลือ 1,990 ยังไม่พอค่ะ วันนี้แถมตัวนี้เลย เป็นโฟม Minus 20 ค่ะ เวลาคุณผู้ชมใช้เนี่ยก็ให้มาดูกันที่เนื้อโฟมนี่บีบไปแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เนื้อโฟมของเขาจะมีความนุ่มมากๆ นี่ โอ้คือนุ่มละมุนมากๆเลยใช้ไปนะคะ จะช่วยลดเรือนนะคะทำให้ริ้วรอยแลดูตื้นขึ้นนะคะ ตีนกาก็แลดูตื้นขึ้นด้วย แล้วก็หลังจากใช้ไปเนี่ยจะทำให้หน้าแลดูกระจ่างใสด้วยค่ะ แล้วก็จะมีแถมเพิ่มอีกกับตัวหน้ากากผ้า ตัวนี้เหมาะมากๆในช่วงนี้เราต้องใช้อยู่แล้ว
อ่า ค่ะ ใช่
และยังไม่พอค่ะ แถมกระเป๋าสุดหรูใบนี้
กระเป๋าด้วย
ใช่ ให้อีกหนึ่งใบ
โอ้โห
ซึ่งตอนนี้นะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าลดแล้วแถมแล้วแถมแล้วแถม
ค่ะ
กลายเป็น 4 ชิ้นจาก 6,520 เหลือเพียงแค่ 1,990 ย้ำนะคะ คุณต้องกดมาตอนนี้เลยที่ 1577 ให้ทัน 55 สายแรก หรือจะเป็นช่องทางของ Line แอดก็ได้ก็คือ @minus20 ผลลัพธ์ที่ได้กับ Nest พูดเลย ดีใจมากคือจากริ้วรอยทั่วกรอบหน้า ทุกวันนี้ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ให้ดูนิดนึงนี่
อ่าดูชัดๆกันเลย
ให้ดูชัดๆเลยนะคะว่าไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เรารู้สึกมั่นใจ เรารู้สึกว่าเอ้ยริ้วรอยที่มันกังวลเอยมันแลดูตื้นขึ้นนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้หลายคนอาจจะคิดว่าครีมที่ขายในทีวีเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า
อ่าใช่
เอาอย่างนี้ ถ้าวันนี้นะคะคุณสั่ง minus 20 ไปแล้วฝ้ากระริ้วรอยต่างๆ ไม่แลดูจางลงนะคะหรือใช้แล้วเกิดมีการแพ้
ค่ะ
เรายินดีคืนเงิน
ค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมต้อง
ไม่พอแล้วค่ะพี่เนส
ไม่พอแล้ว 55 สาย
198 สายแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ เราให้ไป 55 นั้นเอางี้คุณผู้ชมสุดท้ายช่วงโค้งสุดท้ายโปรโมชั่นที่ดีที่สุดและมีวันนี้วันเดียวเนทให้เพิ่มอีก
ค่ะ ค่ะ
500 สายค่ะ ดังนั้นคุณกดมา 1577 ย้ำ Line @minus20 นะคะบอกเลยว่า
ค่ะ
1 กระปุกจาก 2,990 เหลือ 1,990 ไม่พอ เราแถมโฟมลดริ้วรอยไปอีก 1 นะคะ อันนี้ช่วยลดริ้วรอยลดตีนกาด้วย
ค่ะ
แล้วก็แถมตัวหน้ากากผ้าที่ใช้ในยุคนี้ได้เลยอีก 1 แถมกระเป๋าอีก 1 ใบ
ค่ะ
ทั้งหมดย้ำกับคุณผู้ชมเลยว่า 4 ชิ้นจาก 6,520 นะ เหลือ 1,990 นะคะ รีบกดมาด่วนเลย ตอนนี้หลายคนบอกกดไม่ติดกดจนกว่าจะติด
ค่ะ
1577 ย้ำ 1577 แล้วก็ Line @minus20 นะคะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่เนสมากนะคะ ที่มาแนะนำเคล็ดลับดีๆในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
500 สายนะคะ ไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมรีบโทรกันเข้ามาค่ะ รีบช็อปจะได้ทันใช้ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้จะพา